สวัสดีครับ ครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ เช้าเช้าแบบนี้นะครับ ตอนเช้านะครับ เราก็มาคุยกันนะครับ วันละครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เช้าวันนี้นะครับ พี่ธีรชัยมีภารกิจแต่เช้าเลยนะครับ ผมก็เลยต้อง มาทำภารกิจแทนนะครับ ซึ่งเช้าเช้าแบบนี้นะครับ เราก็ให้ความรู้นะครับ Innovation เนี่ยให้ความรู้เรื่องของข้อมูลนะครับ ความรู้เกี่ยวกับ ประกันชีวิตนะครับ ประกันรถ ประกันเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ก็คือประกันทั้งระบบนะครับ เราให้ข้อมูลทุกเช้านะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมก็ ไลฟ์สดนะครับ ตอน แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงนะครับ ก็ คุยเรื่องของประวัตินะครับ ประกันนะครับ ตั้งแต่สมัยโน้นเลย รอสาม รอสี่ รอห้า จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็หลายท่านก็เข้าไปดูนะครับ จริงๆแล้วข้อมูลเหล่านี้มันสามารถหาข้อมูลได้นะครับ ใน อินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดเราเอามาคุยกันเนี่ย เราก็จะได้รู้ จริงๆ คือ เรามาคุยนะครับ สิ่งที่ <coughs> คนอื่นรู้เนี่ย คนที่รู้ก่อนเนี่ยก็คือคนที่เป็นคนพูดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสได้ศึกษานะครับ ค้นคว้าหาข้อมูลเพื่อที่จะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็คุยกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมพูดถึงเรื่องของเกริ่นไว้นิดนึงคือเรื่องของพรบนะครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ <coughs> เรียกว่าภาคบังคับนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ก็ติดกันอยู่ว่าเช้าวันนี้จะขออนุญาตคุยเรื่องของ ประกันเรียกว่าภาคสมัครใจนะครับ ภาคสมัครใจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันว่า ตัวภาคสมัครใจที่ ที่เขาขายกันในตลาดนะครับ มีประกันชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มันมีอยู่ห้าประเภทนะครับ แล้วก็ประเภทไหนที่ คนทำเยอะ อันไหนที่คนไม่ค่อยทำนะครับ หรืออันไหนคนไม่รู้จักอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เช้าๆแบบนี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าเรามาดูนะครับว่าตัวประกันภาคสมัครใจเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเขาบอกว่าเป็นประกันรถยนต์นะครับ ที่กฎหมายไม่ได้มีการบังคับให้มีการทำประกันขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้เอาประกันที่เล็งเห็นความเสี่ยงแห่งตนนะครับ ณ ปัจจุบัน กรมธรรม์ที่ออกสู่ท้องตลาดเนี่ยมีความคุ้มครองแบ่งออกเป็นประเภทของกรมธรรม์นะครับ มีทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกันนะครับ มีตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป ห้า นะครับ ป หนึ่ง นี่ไม่ใช่ประถมหนึ่งนะครับ ป หนึ่ง นี่ไม่ใช่ประถมหนึ่ง ป หนึ่ง ก็คือประเภทหนึ่งนะครับ ประเภทหนึ่ง ประเภทสอง ประเภทสาม ประเภทสี่ ประเภทห้านะครับ ก็มาดูกันทีละตัวเลยนะครับว่า มันแตกต่างยังไงนะครับ อย่างป หนึ่ง นะครับ ป หนึ่ง เนี่ยก็ ก็บอกว่าทำประกันชั้นหนึ่งนะครับ ให้ความคุ้มครองยังไงนะครับ ก็ พูดง่ายๆนะ ป หนึ่ง มันคุ้มครอง คุ้มครองเขา คุ้มครองเรานะครับ คุ้มครองอะไรบ้างนะครับ ก็คุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอกก็คือการเจ็บป่วยเสียชีวิตนะครับ ในรถของ ของ คนอื่นนะครับ และก็ในรถเราด้วยนะครับ คุ้มครองทรัพย์สินของคู่กรณีนะครับ คุ้มครองความเสียหายของรถเรานะครับ สูญหายไฟไหม้นะครับ มีอุบัติเหตุนะครับ มีค่ารักษาพยาบาล และก็มีประกันผู้ขับขี่ อันนี้คือป หนึ่ง คุ้มครองหมดเลยนะครับ ตัวป หนึ่ง เนี่ยคุ้มครองถามว่าคุ้มครอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ ผมจะจะบอกว่า แบบนี้นะครับ มันคุ้มครองเนี่ยเขาบอกว่าป หนึ่ง คุ้มครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันไม่จริงนะครับ มันจะมีบางตัวที่มันไม่คุ้มครองนะครับ ก็คือมันจะคุ้มครองก็คืออ่าเขาเรียกว่า กรณีที่ไม่คุ้มครองประเภทหนึ่งมีก็มีอยู่นะครับ มีหลายตัวนะครับ เอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยทำประกันชั้นหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้เราขับรถ เราขับรถแล้วเราขับไปชนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ กระถาง กระถางต้นไม้อย่างเงี้ย พอไปถึงเคลมปุ๊บนะครับ พอเคลมปุ๊บ เขาจะบอกว่าจะมีค่า accept นะครับ อันนี้หมายความว่าเราเนี่ย ต้องจ่าย เพราะว่าเหตุผลที่เราต้องจ่ายก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงครับว่าวันนี้ผมนั่งอยู่คนเดียวนะครับว่า มันไปไหมนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ มาแล้วชัดเจนนะครับ ชัดเจนมาแล้ว โอเค เห็นชัดเจนนะครับ ก็เมื่อกี้ถึงไหนละ <laughs> พูดเองลืมเอง โอเค นั่งอยู่คนเดียวเลยนะ โอเค ก็คืออย่างนี้ สมมุตินะกรณีที่เรา ขับรถ แล้วก็เราใช้ เราซื้อประกันชั้นหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้เราขับรถไป แล้วเราก็ขับไปเฉี่ยวกับ กระถางต้นไม้ที่มันวางอยู่ข้างถนนน่ะ อย่างเงี้ยนะครับ ประกันชั้นหนึ่งเนี่ย ถามว่าคุ้มครองไหม รถคันนั้นคุ้มครองครับ แต่ว่าเขาจะให้จ่ายเขาเรียกว่าค่า accept นะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ เป็น เป็นค่าเสียหายส่วนแรกก่อนที่จะซ่อมนะครับ ลูกค้าบางคนเนี่ยมีโวยวายนะครับ โวยวายบอกว่าอะไรทำประกันชั้นหนึ่งแล้วยังต้องมาจ่ายอีกนะครับ ก็เขาบอกว่าประกันชั้นหนึ่งมันคุ้มครองทั้งหมดก็จริงนะครับ แต่ว่า มันก็มีบางกรณีที่ไม่ให้นะครับ ก็เขาก็จะมีเงื่อนไขของเขาว่ากรณีไม่ให้คืออะไรหรือให้แบบมีเงื่อนไขนะครับ ก็หมายความว่าอย่างเคสเนี้ย คือถ้าเกิดคุณจะซ่อมทำสีอย่างเงี้ย ก็ต้องจ่ายค่าเซฟ พันหนึ่งนะครับพันหนึ่งนะครับ อันนี้คือขั้นต่ำนะพันหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับบริษัทบางบริษัทก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ บางบริษัทก็เรียกเก็บพันหนึ่งนะครับ ที่นี่คือประกันชั้นหนึ่งนะครับ คุ้มครองเขาคุ้มครองเรานะครับ เรียกว่าประกันชั้นหนึ่งนะครับ เรามาดูตัวที่สองนะครับ ก็คือ ประกันปสองนะครับปสองเนี่ยคุ้มครองเขานะครับ แล้วก็คุ้มครองอ่า คุ้มครองเราด้วยนะครับ ถามว่าคุ้มครองยังไงนะครับ ก็อย่างนี้คือปสองเนี่ยมันจะแตกต่างจากปหนึ่งตรงที่ว่าความรับผิดชอบของบุคคลภายนอกมันก็คุ้มครองนะครับ แล้วก็คุ้มครอง รถหายรถไฟไหม้นะครับ คุ้มครองอุบัติเหตุ คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล คุ้มครองผู้ขับขี่นะครับ หมดเลย แต่ตัวหนึ่งที่มันไม่คุ้มครองก็คือความเสียหายของรถยนต์ของเรา อันนี้ไม่คุ้มครองนะครับปสองมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นประเภทที่เขาไม่ชอบซื้อกันนะครับ แล้วก็คนไม่ค่อยรู้จักด้วยนะครับ มันมีปสองบวกด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมไปเอาไว้ในอีกประเภทหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในประเภทห้านะครับ อ่ามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือปสามนะครับปสามคือยังไงปสามก็คือคุ้มครองอ่ารถคู่กรณีนะครับ แต่ว่ารถเราซ่อมเองนะครับ ก็หมายความว่าปสามเนี่ยถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้น ไปเฉี่ยวชนกันเนี่ยถ้าเราเป็นฝ่ายถูกนะครับ ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราก็ให้รถคู่กรณีเนี่ยเขาซ่อมให้เราใช่ไหมแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดแสดงว่าตัวเราเนี่ย จะต้อง บริษัทประกันของเราเนี่ยจะต้องซ่อมรถให้กับคู่กรณีนะครับ ส่วนรถเรา ซ่อมเองตัวใครตัวมันนะครับ เพราะว่าเราซื้อประกันชั้นสามไว้นะครับ ก็ <coughs> เป็นประกันที่ เขาเรียกว่าโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ซื้อสามบวกดีกว่านะครับมาดูอีกตัวนึงนะครับ ก็เรียกว่าปสี่นะครับปสี่เนี่ยจริงๆแล้วปสี่เป็นประกันที่ จะว่าไปแล้วคือไม่น่าซื้อเลยนะครับ ไม่น่าจะซื้อเลยนะครับ เพราะว่าเหตุผลคือมันจะไม่คุ้มครองอะไรเลยนะครับ มันจะคุ้มครองกรณีเดียวก็คือกรณีที่คุ้มครองทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับ แล้วก็ไม่เกิน หนึ่งแสนด้วยนะครับปสี่นี่คือไม่ค่อยมีใครซื้อนะ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งอีกตัวก็คือปห้านะครับปห้าไม่ใช่ปฐมห้านะปห้าคือประเภทห้าปห้าเนี่ยมีอยู่สองตัวนะครับสองตัวก็คือสองบวกนะครับ แล้วก็สามบวกนะครับสองบวกสามบวกเขาเรียกปห้านะครับ อ่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ แตกต่างอย่างนี้คือจริงๆสองบวกกับสามบวกมันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันอยู่ก็คือ อ่าตัวสามบวกเนี่ยจะไม่คุ้มครองรถสูญหายและก็ไฟไหม้นะครับ แต่สองบวกคุ้มครองนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่ามันมีชื่อของมันนะเขาพูดกันเล่นๆตามภาษาก็คือป สองบวกสามบวกเนี่ยเป็น ก็เรียกว่าเป็น น้องชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นพี่ของชั้นสามก็คือมันจะอยู่ระหว่าง ชั้นหนึ่งกับชั้นสามก็อยู่ตรงกลางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความคุ้มครองของมันเนี่ยก็คือถ้าเป็นกรณีของบุคคลภายนอกเนี่ยมันจะให้ความคุ้มครอง คือ อ่าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สำหรับรถเราเนี่ยมันจะมี limit หนึ่งแสน สองแสน สามแสนแล้วแต่ที่เราจะซื้อไว้นะครับว่าทุนที่เราซื้อเท่าไหร่นะครับเบี้ยเนี่ยจะลดลงมาจาก หมื่นห้าสองหมื่นเนี่ยเหลือ หกพัน เจ็ดพัน อย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีข้อแม้นะครับว่าถ้าเกิดการชนเนี่ย ต้องเป็นการชนกับยานพาหนะทางบกเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันชนกับอย่างอื่นเนี่ย มันจะ ไม่คุ้มครองนะครับเพื่อนผมถามว่าแล้วถ้าขับรถไปนะครับขับรถไปอยู่บนท้องถนนอันนี้เราพูดเล่นกันนะครับขับรถไปนะครับเสร็จแล้วพอดีรถเสียหลักจะทำยังไงดีซื้อสองบวกไว้นะครับก็บอกไว้อย่างนี้นะครับให้เลี้ยวไปทางที่มีเพื่อนก่อนนะครับพอเฉียวเพื่อนเสร็จก็ลงข้างทางได้เลยอย่างนี้ทำเบิกได้เบิกได้พูดเล่นนะเบิกได้เอางี้ถ้ามีถ้ามีคู่กรณีเนี่ย สองบวกสามบวกเนี่ยใช้ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีคู่กรณีก็เหมือนชั้นสามเลยนะครับซ่อมเองนะครับฉะนั้นเราดูกัน วิเคราะห์กันง่ายๆอย่างนี้นะครับถ้ามีตังหน่อยนะครับซื้อชั้นหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่าประกันของเราเนี่ยรถเราเนี่ยมันมากปีนะครับ หลายปีแล้ววันเถอะหลายปี เจ็ดถึงสิบ ปีแล้วเจ็ดปีแปดปีอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่าชั้นหนึ่งเขาไม่รับเลยนะก็เปลี่ยนเป็นสองบวกก่อนนะครับหลังจากเปลี่ยนเป็นสองบวกก็ทำสองบวกไปเรื่อยๆนะครับจนทำสองบวกไม่ได้เราก็ย้ายไปเป็นสามบวกนะครับพอสามบวกปกตินี่สามบวกมันจะทำได้นะบางบริษัทเนี่ย ให้ทำได้ถึงยี่สิบปีเลยนะสามบวกเนี่ยแล้วก็ถ้าทำไม่ได้เราก็ไปซื้อชั้นสามนะครับส่วนใหญ่เนี่ยชั้นสามเนี่ยเขาเรียกว่า เอ่อ การตายนะครับก็คือมีไว้ดีกว่าดีกว่าไม่มีนะครับเพราะว่า อันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยคือมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับก็อยากจะบอกนะครับว่า เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับเขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดมีการเสียชีวิตนะครับเกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ จะต้องจ่ายศพละหนึ่งล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้จ่ายศพละหนึ่งล้านบาทเนี่ยมันเป็นเหตุผลว่า ถ้าสมมติว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาซื้อประกันเฉพาะพรบเขาจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่าย หนึ่งล้านบาทนะครับเพราะว่าตัวพรบเนี่ยมันให้อยู่แค่ ห้าแสนบาทนะครับแล้วอีกห้าแสนจะไปเอาที่ไหนนะครับเพราะว่า เรามีอยู่แค่ห้าแสนนะครับก็เอาจากคนที่เป็นฝ่ายผิดนะครับก็คือห้าแสนบาทเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าขับรถนะครับแล้วก็กังวลหรือว่ากลัวนะครับว่า จะไม่มีตัง หนึ่งล้านบาทเก็บไว้นะครับหรือแต่ถ้าคนที่มีตังค์หนึ่งล้านบาทอยู่ที่บ้านก็ไม่ต้องกังวลนะแต่ถ้าคนที่ยังไม่มีตังค์หนึ่งล้านบาทไว้ที่บ้านเนี่ยแล้วก็เป็นคนใช้รถใช้ถนนนะครับก็ แนะนำอย่างนี้แนะนำว่าให้ซื้อพรบไว้สองฉบับคนละบริษัทนะครับบริษัท เอ บี นะครับสอง สอง สองฉบับเราก็จะสามารถที่จะ ช่วยได้นะครับหรือ ซื้อประกันชั้นสามไว้พรบกันชั้นสามเนี่ยก็โอเคแล้วครับแต่ว่าหลายท่านบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ซื้อภาคภาคสมัครใจอ่ะคือชั้นสามได้ไหม ได้ครับก็ซื้อพรบพอได้ครับได้แต่ว่าความเสี่ยงที่ ที่เหลือนะครับก็คือ ห้าแสน บาทเนี่ยก็รับผิดชอบเองนะครับหมายความว่าถ้าซื้อแต่พรบเนี่ยอีก ห้าแสน บาทนี่คือมันคือ พร้อมจะใช้อยู่นะทุกวันนะครับถ้าเกิดมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยหมายความว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราควรจะซื้ออย่างน้อยชั้นสามไว้นะครับก็ปรึกษาตัวแทนนะครับหรือคนที่เอาคลิปนี้ให้ท่านนะครับมาดูนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงครับพอจะมีเวลาอยู่นะครับเวลาเริ่มต้นและก็เวลาสิ้นสุดของความคุ้มครองของประกันเนี่ยเขาคิดยังไงนะครับเขาบอกว่าถ้าในกรณีที่เราทำนะครับล่วงหน้านะครับถ้าทำล่วงหน้าเนี่ยความคุ้มครองมันจะเกิดขึ้นเวลา ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นของวันที่เริ่มต้นทำประกันนะครับในกรณีที่สองนะครับกรณีที่เจ้าของหรือกรณีที่แจ้งเอาประกันนะครับ วันเดียวกันนะครับกับการที่ มีเริ่มต้นประกันนะครับให้ถือว่าเวลาที่เริ่มต้น มีผลคุ้มครองคือวันที่บริษัทตอบตกลงสมมติซื้อวันนี้นะครับแต่ว่าบริษัทตอบตกลงอีกสามวันเนี่ยนับ วันคุ้มครองก็คือสามวันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเหตุผลว่าถ้าเราจะซื้อประกันนะครับเราควรซื้อไว้ก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยสักหนึ่งสัปดาห์นะครับมันจะได้เริ่มความคุ้มครอง ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นของวันนั้นเลยนะครับก็เรียกว่าไม่เสียสิทธิ์นะ อันที่สามบอกว่าเวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุดในหัวข้อที่สามบอกว่าเวลาสิ้นสุดความคุ้มครองเนี่ยให้ถืออย่างนี้ถ้าปกติเป็นประกันชีวิตนะครับเขาให้ถือ เที่ยงคืนเป็นเกณฑ์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นประกันรถยนต์นะครับ ความสิ้นสุด การคุ้มครองเนี่ยมันอยู่ที่ สิบหกนาฬิกาสามสิบ นของวันที่สิ้นสุด เวลา เอาประกันสมมติว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบหกใช่ไหมอ่ายี่สิบหกเนี่ยถูกนะยี่สิบหกวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับแล้วก็ประกันสิ้นสุดวันนี้นะครับก็หมายความว่าวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับประกันนี้สิ้นสุดความคุ้มครองนะครับเกิดเหตุนะครับตอน สิบเจ็ดนาฬิกานะครับไม่คุ้มครองครับ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีก็ไม่คุ้มครองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้คือให้ซื้อต่อไปเลยหรือไม่ก็ ซื้อไว้ล่วงหน้าเลยนะครับอ่าอันนี้เมื่อกี้เรื่องของเวลานะครับมาดูเรื่องของความคุ้มครองบ้างนะครับความคุ้มครองเนี่ยเขาบอกว่าพื้นฐานของกรมธรรม์ประกันรถยนต์ข้างต้นเนี่ย สามารถอธิบายแบบนี้แบบนี้นะครับ ความคุ้มครองเนี่ยมีเรื่องของความรับผิดชอบต่อร่างกายอนามัย ร่างกายชีวิตหรืออนามัยของบุคคลภายนอกนะครับ หมายความว่า ความรับผิดต่อการบาดเจ็บนะครับ หรือการเสียชีวิตหรือว่ามรณกรรมเนี่ยของบุคคลบุคคลภายนอกเนี่ย รับผิด ต่อการบาดเจ็บและ มรณกรรมของผู้โดยสารในรถดังกล่าว หมายความว่าอย่างนี้ ผมพูดแล้วงงเองนะเนี่ย ก็คืออย่างนี้ครับ ความคุ้มครองเนี่ยมันจะคุ้มครองชีวิตนะครับ คุ้มครอง ตัวนะครับ คู่กรณีนะครับ คุ้มครองอันนี้ผมพูดถึงความคุ้มครองนะครับ ก็คือคุ้มครองชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอก ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วคำว่าบุคคลภายนอกเนี่ย คืออ่าคือใครนะครับ บุคคลภายนอกเนี่ยคือคนอื่นนะครับ ไม่ใช่ คนนี้นะครับ คนนี้ไม่ถือว่าเป็นบุคคลภายนอกนะครับ บุคคล ภายนอกเขาบอกว่าไม่นับรวมความคุ้มครองถึงบุคคลดังกล่าวต่อไปนี้นะครับหนึ่งนะครับ ผู้ขับขี่รถยนต์ที่เอาประกันขณะเกิดเหตุ อันนี้ไม่ใช่บุคคลภายนอก อันนี้บุคคลภายในนะครับ แล้วก็คู่สมรสนะครับ บิดามารดาบุตรนะครับ ลูกจ้างในการที่ว่าจ้างของผู้ขับขี่ อันนี้ไม่ถือว่าเป็นบุคคลภายนอกนะครับ เป็นคนในรถนะครับ ถือว่า เป็นข้อยกเว้นของบุคคลภายนอก มีใครบ้างครับ มีผู้ขับขี่ มีคู่สมรส มีบิดามารดาบุตรลูกจ้างใน ในการ ว่าจ้างของผู้ขับขี่นะครับ แล้ว มีอะไรอีกนะครับ ความคุ้มความคุ้มครอง ความรับผิดต่อเมื่อกี้ต่อต่อร่างกาย ต่อชีวิตทรัพย์สินต่ออนามัยนะครับ อันที่สองนี่ความคุ้มครองต่อทรัพย์สินนะครับ หมายความว่า นอกจากคุ้มครองตัว ของบุคคลภายนอกทั้งหมดแล้วเนี่ยนะ อันนี้คือรถรถของคู่กรณีนะ ก็ยังคุ้มครองทรัพย์สินของบุคคลภายนอกด้วย ก็คือคันที่เราไปชนนะนะ ก็คุ้มครองอะไรบ้างนะครับ ก็คุ้มครองเขามีรายละเอียดนะ คุ้มครองก็คือ อ่าเกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีข้อยกเว้นไม่คุ้มครองอะไรดีกว่า เพราะว่าถ้าบอกว่าคุ้มครองมันเยอะนะ เราเอาว่าความเสียหายต่อทรัพย์สินอันที่ไม่ได้รับความคุ้มครองนะ ทรัพย์สินของผู้ประกันผู้ขับขี่ คันที่เอาประกันในขณะเกิดเหตุของคู่สมรสของบิดามารดาของบุตรของคนอของผู้ขับขี่นะ แล้วก็ ของทรัพย์สินนั้นนะเป็นของเจ้าของรถ อันนี้คือไม่ไม่คุ้มครองนะครับ เครื่องชั่งสะพาน อันที่สองที่ไม่คุ้มครอง เครื่องชั่งสะพานไฟ สะพานรถไฟถนน ทางวิ่งทางเดินสนามที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของรถนะครับ หรือน้ำหนักของรถเนี่ยก็ถือว่าไม่อยู่ในเกณฑ์นะครับของอความเสียหายของทรัพย์สินนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือสัมภาระนะครับ ทรัพย์สินอื่นที่นำติดตัวมากับรถนะครับ หรือทรัพย์สินที่บรรจุอยู่ในรถนะครับ หรือกำลังยกขึ้นยกลงเนี่ยก็ อยู่นอกเหนือความคุ้มครองนะครับ แล้วก็อันที่สี่ทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายจากการรั่วซึมของสารเคมีหรือวัตถุอันตรายที่บรรทุกอยู่ในรถ อันนี้ก็ไม่ให้นะครับ อันนี้ ไม่ได้รับความคุ้มครองในส่วนของความเสียหาย ต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับ แล้วมาดูต่อนะครับว่าแล้วของเราล่ะ ความคุ้มครองความรับผิดต่อทรัพย์สินของรถของเรานะครับ รถเราก็คือรถยนต์ตัวรถยนต์เนี่ยคุ้มครองก็คือ คุ้มครองตัวรถอุปกรณ์ตกแต่งสิ่งที่ติดมากับรถ ก็คือหมายความว่าพูดง่ายๆคุ้มครองรถเราเนี่ยเขาให้รวมอุปกรณ์ตกแต่งด้วยนะ แต่ว่าเขามีข้อแม้ว่าอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งมาจากโรงงานนะครับ ไม่ใช่มาใส่ทีหลัง ถ้ามาทำทีหลังนะครับ ก็ไม่ให้นะครับ ถ้ามีการเคลมเกิดขึ้นก็จะให้ตามที่มันเคยเป็นที่มาจากโรงงาน ถ้าใครอยากให้คุ้มครองเพิ่มนะครับ ต้องเขียนไว้ว่าขอให้คุ้มครองเพิ่มเติมตรงนี้ เขาก็จะคิดเป็นเงินออกมานะครับ กี่บาทกี่บาทเราก็จ่ายเพิ่มเข้าไป อันนี้ก็ต้องปรึกษานะครับกับคนที่ขายนะครับ ถ้าเราไม่รู้ถามนะครับ ถ้าเราไม่ถามถือว่ารู้ เพราะฉะนั้น <laughs> เวลาซื้อนะครับ ถ้าไม่รู้ให้ถามก่อน แต่ถ้าไม่ถามแสดงว่ารู้แล้วนะครับ อ่าอันนี้คุยกันตรงๆนะครับ รู้แล้ว พอรู้แล้วก็คือถ้าเกิดเหตุเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่า ถ้ามา เขาเรียกว่าอะไรมาคุยกันทีหลังมันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเราคุยกันให้จบตั้งแต่แรกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างให้อะไรไม่ให้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าอย่างที่ผมขายเนี่ย ไอ้ส่วนที่นอกเหนือจากที่มันมากับรถหรืออะไรเงี้ยนะครับ เราก็เอาไป เอาไว้ในส่วนเขาเรียกส่วนควบนะครับ ก็ สองหมื่น บาทนะครับ ก็ไม่เกินนั้นนะครับ อันนี้คือบริษัทประกันต่างๆจำเป็นจะต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ คือความเสียหายต่อความสูญเสีย สูญหาย คือทรัพย์สินนั้นสูญหายหรือว่าไฟไหม้เนี่ย รถของเราเนี่ยบริษัทประกันก็ให้ความคุ้มครองเหมือนกันนะครับ รวมทั้งอุปกรณ์ตกแต่งที่มาจากโรงงานด้วยนะครับ ก็ให้นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูต่อเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เพิ่มเติมนิดนึง ก็คือเรื่องของความหมายของรถนะครับ ที่ระบุในกรมธรรม์นะครับ หลายท่านบอกว่า เอ๊ะ รหัส หนึ่งหนึ่งศูนย์ มันคืออะไรนะ รหัสไอตัวแรกคืออะไรตัวสองตัวไม่รู้นะครับ เอางี้ผมให้ขยายความอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างสมมติว่า อ่า รหัสนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามตัวนะครับ สามตัว ตัวแรกเนี่ยก็คือชนิดของรถนะครับ ส่วนตัวที่สองและที่สามเนี่ยคือเป็นลักษณะการใช้งานของรถ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งตัวแรกก็คือรถยนต์นั่งนะครับ อ่า อ่า หนึ่งศูนย์ ตัวที่สองคืออะไร ก็ไปดูในลักษณะรถว่า หนึ่งศูนย์ ตัวหลังอ่ะคือใช้ส่วนบุคคล อ่า โอเค หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็คือรถใช้ส่วนบุคคลนะครับ อ่า ตัวแรกนี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ นิดนึง ถ้ามันขึ้นต้นด้วย ตัวแรกหนึ่งนะครับก็คือรถยนต์นั่งนะครับสองก็คือรถยนต์นั่งโดยสาร อ่าสามคือรถยนต์บรรทุกสี่คือรถยนต์ลากจูงห้ารถพ่วงหกรถจักรยานยนต์นะครับจะสังเกตว่าถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับมันจะขึ้นต้นด้วยอย่างอ่าหกนะครับเลขหกนะครับแล้วก็รถแท็กซี่ก็ขึ้นต้นด้วยเจ็ดนะครับรถอื่นๆขึ้นต้นด้วยแปดทั้งหมดมีอยู่อ่าแปดรหัสนะครับเลขที่ขึ้นต้นมาดูอ่าหลักหลักที่สองที่สามนะครับ ตัวหลักสองหลักสามเนี่ยคือเขาเรียกว่า รหัสรถ รหัสรถยนต์นะครับประเภทต่างๆนะครับถ้าเป็นรถยนต์นั่งเนี่ย ไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะครับรหัสรถยนต์เนี่ยถ้าเป็นรถใช้ส่วนบุคคลมันจะ มันจะขึ้นว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับแต่ถ้าเป็นหนึ่งสองศูนย์เนี่ยมันก็คือรถยนต์นั่ง ไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะครับแต่ใช้เพื่อการพาณิชย์นะครับ เราพูดง่ายๆนะครับถ้ามันเป็นรหัสหนึ่งสองศูนย์ก็คือรถป้ายเขียวนี่ภูเก็ตมีเยอะมากนะครับรถป้ายเขียวนะครับก็คือเป็นรถรถยนต์นั่งแหละแต่ว่ามันเป็นรถยนต์นั่ง เพื่อการพาณิชย์ลิ้นพันกัน <laughs> โอเคนะครับก็ ถ้าสมมติว่ากรณีที่ รหัสรถยนต์มันขึ้นต้นด้วยเลขสองนะครับก็คือแสดงว่าเป็นรถโดยสารนั่งเกินเจ็ดที่นั่งนะครับก็คือเป็นสองถ้าถ้าสองหนึ่งศูนย์ก็คือใช้สำหรับรถยนต์โดยสารสำหรับ ส่วนบุคคลก็คือรถตู้ส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรหัสสองสองศูนย์เนี่ยก็แสดงว่ารถคันนี้ต้องเป็นรถตู้สาธารณะก็คือป้ายมันจะเป็นสีเหลืองนะครับเขาเรียกว่ารถตู้ป้ายเหลืองนะครับมันก็จะใช้สำหรับรับส่งแขกสนามบินอะไรเงี้ยคือรถพวกนี้มันเป็นรถสาธารณะนะครับแต่ถ้ามันเป็น รหัสสองสามศูนย์เนี่ยก็คือเป็นรถรับจ้างสาธารณะนะครับไม่ใช่เพื่อพาณิชย์และเพื่อสาธารณะเลยก็คืออย่างรถที่วิ่งระหว่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะครับอันที่สี่ก็คือรถยนต์บรรทุกนะครับมันจะขึ้นต้นด้วยรถยนต์บรรทุกก็คือกระบะนี่เองนะครับมันจะขึ้นเป็นสามสองศูนย์ สามสองศูนย์เนี่ยก็คือ ใช้เพื่อการพาณิชย์นะครับสามสี่ศูนย์ก็เพื่อการพาณิชย์เหมือนกันนะครับเป็นรถยนต์บรรทุกนะครับแต่ถ้าขึ้นต้นด้วยสี่ก็คือสี่นะครับมันจะเป็นสี่สองศูนย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถ รถลากจูงที่ใช้สำหรับการพาณิชย์นะสี่ สี่สามศูนย์นะครับ แล้วรถพ่วงนะครับรถพ่วงเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยเลขห้านะครับห้าสองศูนย์นะครับก็เป็นรถพ่วงเพื่อการพาณิชย์ห้าสี่ศูนย์อ่าห้าสี่ศูนย์ก็เพื่อการพาณิชย์เหมือนกันนะเป็นรถพ่วงนะครับแต่เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ เลขรถจักรยานยนต์นะครับมันจะขึ้นต้นด้วยหกนะครับหกหนึ่งศูนย์ก็คือรถจักรยานยนต์รถเครื่องทั่วไปนะครับที่ใช้กันอยู่นะครับหกสองศูนย์ก็ใช้เพื่อการพาณิชย์นะครับหกสามศูนย์ก็รับจ้างสาธารณะนะครับเราจะเห็นป้ายมันเป็นสีเหลืองนะครับแต่มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็รถยนต์นั่งรับจ้างไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะครับก็คือมันจะเป็นรถ รหัสรถคือเจ็ดสามศูนย์ใช้เพื่อสาธารณะ แล้วก็อื่นๆเนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วยแปดนะแปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเนี่ยรถป้ายแดงแปดศูนย์หนึ่งรถพยาบาลแปดศูนย์สองรถดับเพลิงแปดศูนย์สามรถ ใช้เพื่อการเกษตรแปดศูนย์สี่และก็รถ ใช้รถอื่นๆนะครับก็คือแปดศูนย์ห้าอันนี้รหัสรถเนี่ยเราก็ มันก็ลูกค้าไม่ค่อยรู้หรอกนะครับแต่ว่าคนที่ขายก็จะเข้าใจว่าถ้ารหัสรถมันแตกต่างกันนะครับเวลาเราเก็บเบี้ยประกันเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ประเภทของการใช้งานและก็ลักษณะการใช้งานนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่ารถคันนั้นเอาไปทำอะไรนะครับและก็ใช้ประเภทไหนนะครับการจ่ายภาษีหรือพรบมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็มันจะแตกต่างกันตามลักษณะการใช้อย่างเงี้ยนะครับเวลาเกือบหมดเหลือเวลาอยู่นิดเดียวนะครับแล้วเมื่อกี้ผมพูดถึงเวลาเวลาเริ่มต้นนะครับ เวลาสิ้นสุดนะครับเวลาสิ้นสุดเนี่ยเขาบอกว่า วันสิ้นสุดที่มีผลบังคับของกรมธรรม์นะครับก็คือวันที่ที่ระบุไว้ในตารางนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือเรื่องของการบอกเลิกกรมธรรม์นะครับการบอกเลิกเนี่ยบอกเลิกได้สองแบบนะครับอันหนึ่งก็คือบริษัทประกันบอกเลิกนะครับอันนี้คือเกิดขึ้นในกรณีที่ บริษัทประกันไปนะครับถ่ายรูปนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า ถ่ายรูปแล้วอาจจะไม่รับก็ได้นะครับหรือในกรณีอีกกรณีก็คือถ้าสืบทราบได้ว่ารถคันนี้คือไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยบริษัทก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกด้วยนะครับแต่ต้องแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามสิบวันให้กับผู้เอาประกันนะครับ ส่วนที่สองก็คือผู้เอาประกันบอกเลิกอันนี้มีเยอะนะผู้เอาประกันบอกเลิกทำไปหกเดือนขอเลิกเอากรมธรรม์อะไรเงี้ยก็มีนะครับอันนี้ถ้าสมมติกรณีของผู้เอาประกันบอกเลิกนะครับต้องดูจากอัตราการคืนเบี้ยประกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ จำนวนวันที่เอาประกันภัย หนึ่งถึงเก้า นะครับก็อัตราที่ให้ก็คือร้อยละเจ็ดสิบสองของเงินที่จ่ายไปนะครับก็คือไม่ได้ไม่ได้ให้ทั้งร้อยนะต้องตัดออกไป ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สมมติว่าเป็นวันที่ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ก็เหลือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่จ่ายไปนะครับก็รายละเอียดไม่ต้อง ไม่ต้องดูนะครับก็เดี๋ยวเขาจะบอกเราเองว่าเหลือเท่าไหร่ถ้าเราจะจะยกเลิกนะครับก็วันนี้นะครับจริงๆแล้ว ก็ได้คุยกันแค่ถือว่าไม่เยอะนะครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวนะครับเราคุยกันนิดเดียวได้ข้อมูลนิดเดียวนะครับจริงๆผมมีข้อมูลเยอะมากนะครับที่จะเล่าให้ฟังเรื่องของประกันรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะครับสนใจหรืออยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับเราเนี่ยสอนให้ฟรีนะครับในเรื่องของการทำนะครับ เราสอนทั้งเรื่องของ ประกันรถยนต์นะครับประกันเดินทางท่องเที่ยวนะครับเรื่องของประกันชีวิตนะครับประกันทุกอย่างเลยครับ ตอนนี้นะครับเอาเป็นว่าประกันทั้งระบบนะครับมีอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ซัมซุงเนี่ยคือเรื่องของกองทุนมรดกเรื่องอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะครับแต่ขึ้นอยู่ที่ว่าท่านน่ะสนใจเรื่องไหนนะครับก็มาศึกษาเพิ่มเติมนะครับหรือว่าติดต่อนะครับ inbox เข้ามานะครับหรือ กด ไลน์นะครับโทรนะครับอะไรก็ได้นะครับให้ติดต่อกันได้นะครับก็สามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะครับในเรื่องของ ประกันภัยนะครับแล้วก็ประกันชีวิตนะครับวันนี้นะครับฝากข้อคิดนิดนึงนะครับ ชีวิตอาจจะมีวันพรุ่งนี้เสมอแต่พรุ่งนี้ชีวิตอาจจะไม่ได้มีเงินเสมอ เราจึงควรวางแผนเก็บออมเงินเพื่อไว้สำหรับวันพรุ่งนี้เสมอนะครับอันนี้คือฝากไว้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าวันพฤหัสนะครับวันจันทร์หน้าก็เจอกับพี่ธีรชัยเหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณมากครับ